เอาโฟกช่างเกอข่าวทิ้งเสียเสีย
แปลว่าอะไรคะ
อืม
แปลว่าอะไรคะ
เขาบอกว่าเพลงของเราพอ
ขอบคุณนะคะเชี่ยเชี่ย
ควรมา
เดือนหน้ามีงานพบปะแฟนๆไหม เดือนนี้เรามีงาน YN นะคะ ที่สามารถไปเจอกันได้นะคะ วันที่ 23 เดือนนี้
对了23月你们来ไอคอนสยาม
เด็กๆงอนกันไหมจะออมยังไม่ได้อาบน้ำเลยอ่ะ เดี๋ยวอีกสัก10 นาทีเนาะพี่ออมยังไม่ได้อาบน้ำเลย
เสียงชี่ไลมาไลมา มีแผนจะมาเซนลาดไหม จริงไปบ่อยนะ
เซนเวอร์ก็มีแผนไป
มีแผนไปนะคะแต่แบบอาจจะไปสภาพแบบจำไม่ได้อาจจะบางทีอาจจะเคยเดินสวนกันแล้วจำไม่ได้
สยามก็มีแผนไปอยู่
คือให้นะเลิศเลยแหละ เสียงชี่ท่านที่เดินสวนน้องโฟกจำไม่ได้จริงเพราะไม่มองคนโฟกเดินสวนใครโฟกก็จำไม่ค่อยได้ค่ะบางทีเดินสวนคนจับโฟกยังจำไม่ได้เลย
ปกติโฟกเดินแบบนี้ค่ะ
เขามองไม่เห็น แล้วยอมจะคอยจูง ไม่จริงๆถ้าโฟกอยู่ข้างนอกโฟกจะไม่ค่อยสังเกตคนจริงๆแล้วโฟกเป็นคน แบบไม่ได้ค่อยสังเกตใครเพราะว่ามันเขินค่ะเวลาถ้าสมมติต้องแบบแต่พี่อ้อเคยบอกว่ามันปกติถ้าเราเดินคนเดียวอะไรเงี้ยแต่โฟกจะชอบเกรงสายตาผู้คนโฟกก็จะเดินแบบถ้าโฟกไปแปลว่าโฟกมีสิ่งที่โฟกจะต้องทำแล้วโฟกจะไปทำจะไม่ค่อยแบบไปเพื่อจะไปเดินเล่นนั่นจะไม่ค่อยเกิดขึ้นเท่าไหร่ถ้าไปคือเราต้องไปทำอะไรแล้วก็จะรีบเดินเดินเดินไปทำสิ่งนั้นแล้วก็รีบกลับ
แต่นี้ก็ไม่ค่อยชอบไปห้างเท่าไหร่เหมือนกัน
ไม่รู้จะไปทำอะไรอ่ะ ถ้าไปนั่งกินข้าวก็น่าจะต้องคือเราสามารถสั่งอะไรนั่งกินข้าว <laughs> เพราะวันนี้ถ้าสมมติเราออกข้างนอกเราต้องอาบน้ำทุกคน
เขาบอกว่าเขาเขินแบบว่าไม่ใช่เขินโฟบอกว่าอะไรนะบอกว่าหนูคิดว่ากินข้าวคนเดียวแล้วมันยังไงก็ไม่รู้
คือไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการคือที่โฟเคยบอกพี่ก็คือแบบถ้าสมมติเราไปข้างนอกทุกคนแล้วสมมติเราเจอสิ่งที่มันตลกหรือน่ารักหรือเราเผลอทำอะไรที่มันโกโก้อะมันจะไม่มีคนเขินไปกับเราแล้วโฟรู้สึกเป็นคนที่ทำอะไรแบบตลกมากเลยเวลาโฟอยู่ที่สาธารณะแบบชอบเดินสะดุดแบบโฟเคยอะพี่โฟกลงรถเครื่องอะแล้วแบบสิ่งที่น่าอายสุดในชีวิตโฟก
รถอะไรนะรถอะไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่รถอะไร
มอไซค์มอไซค์
อ๋อ
โฟกเคยลงมอไซค์แล้วสิ่งที่น่าอายที่สุดในชีวิตโฟกคือขากางเกงโฟกมันยาวใช่ไหมปกติ แล้วมันไปเกี่ยวกับไอ้ขาตั้งแล้วโฟกหน้าทิ่ม ตอนจังหวะลงเพราะเป็นสิ่งที่อายที่สุดในชีวิตแล้วก็รู้สึกว่าไม่ชอบทำอะไรคนเดียวเลยทำไมชีวิตเรา แล้วจากนั้นที่ลงมอไซค์คือแบบเราก็ต้องสังเกตทุกรอบว่าแบบขากางเกงเราเกี่ยวอยู่หรือเปล่า
โอ้ยโฟก มันทำให้เรารู้จักระวังตัวเองไง
มันเขินมันแบบ
โอ๊กมันดีกว่าที่พี่เป็นพี่อ่ะเดิน เดินเฉยๆไม่ได้เดินลงจากมอเตอร์ไซค์หรืออะไรเลยตกท่อ
พี่แต่ของหนูคือหนูก้าวขาออกไปแค่ข้างนึงเนี่ยหนูก้าวออกมาแบบแล้วกำลังจะแบบพุบลงไปอะพี่เข้าใจปะแบบคนขี่ก็ตกใจหนูก็ตกใจแล้วคนรอบข้างก็ตกใจแต่เขาน่าจะพยายามทำเป็นแบบ ไม่ขำเรา
แล้วมันจะ เนี่ยถ้าสมมติมีเพื่อนใช่ไหมเพื่อนมันจะเอาโทรศัพท์มาถ่ายแล้วขำเราแล้วคนอื่นจะยิ่งสนใจเรา
แต่อย่างนั้นหนูรู้สึกว่าหนูยังมีแบบเป้าสายตาให้รู้สึกว่าการขำนั้นมันจะเฉลี่ยกันไปสมมติเรามี3คนเราก็จะเฉลี่ยการตลกไป3คนอันนี้คือตลกอยู่ที่หนูคนเดียว
มันเป็นเรื่องใหญ่ของเรา มันเป็นเรื่องของเราไงแต่ว่าสำหรับคนอื่นอ่ะเขามันก็เป็นแค่เรื่องเล็กๆของในวันวันนั้นของเขา มันไม่ได้รู้สึกอะไรกันหรอกอืม
ก็เลยไม่ค่อยชอบไปไหนคนเดียวเท่าไหร่ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเดี๋ยวนี้ไปบ่อยขึ้นถ้าไปก็คือนั่นแหละมีแผนจะทำอะไรนะคะถ้าเราเจอกันข้างนอกก็ ถ้าไม่ได้แต่งหน้าอย่าทักได้ไหม
แล้วโฟก็แบบว่า ผมก็บอกว่าพี่เนี่ยหนูอยู่นี่นี่นี่แล้วบอกว่าอืมไปกับใคร ไปคนเดียวแล้วเฮ้ยจริงเหรอ
เขาจะชอบตกใจเวลาปุ๊บไปไหนคนเดียวจริงเหรออย่างเงี้ย
จริงเหรอถามสามรอบ
พี่ไม่เชื่ออย่างเงี้ย
แล้วก็มีตอนที่แบบว่า เหมือนออมจะไปคาเฟ่เขาออมปกติออมทำงานคาเฟ่อยู่ละ ไปแล้วแบบโฟกบอกว่าเออเดี๋ยวไปด้วยกันอะไรเงี้ยแบบเผื่อถ่ายรูปอะไรเงี้ยแล้ววันนั้นน้องติดธุระกระทันหันน้องก็เป็นห่วงมากบอกพี่ออมพี่ออมอยู่ได้ไหมอ่ะพี่ออม พี่ออมอยู่คนเดียวเลยเหรอแล้ว
ห่วงไงนั่งคาเฟ่คนเดียว
ทำไงดีอ่ะพี่บอกโฟกโฟกไม่ต้องห่วงพี่พี่เป็นปกติเป็นปกติ โอ้ยนี่ทักมาใหญ่เลยทั้งวันเลย
เราจะลองฝึก เราต้องไปทำอะไรคนเดียวดี นั่งกินชาบูคนเดียวอาจจะยัง ไม่อร่อยกินอะไรคนเดียวจะไม่ค่อยอร่อย
อร่อย ลองก่อน
ไม่อร่อย
ลองก่อน
คุณพวกเป็นคนที่ไหนคะเป็นคนกรุงเทพบอกว่าไม่ใจไม่ใจคนใต้ <laughs> คนชลบุรีค่ะถ้าบังเอิญเจอขอทักได้ไหมคะทักได้ค่ะ สามารถทักได้
แต่มีขอถ่ายรูปถ้ายังไม่แต่งหน้าค่ะ
คือล่าสุดเราเจออะไรนะ เจอคนเจอแฟนคลับที่สนามบินแล้วเขาบอกว่าสวยมาก
แล้ววันนั้นอะออมไม่แต่งหน้า
ไม่ใช่พี่ออมแต่พี่ออมไม่ได้แต่งหน้าพี่ออมเขาบอกว่าวิสวยมากเลยครับแล้วเขาก็แท็กมานั้นพี่ออมแบบเดี๋ยวบอกว่าสวยมากไง
พี่ยังไม่แต่งหน้าเลยเนี่ย
รถเครื่องชอบอะรถเครื่องคนชลบุรีก็รถเครื่องค่ะ กระอับคนชลบุรี
เชียงใหม่อุดิตก็รถเครื่องค่ะ
กระอับโกตักนี่คนชลบุรีแท้ ขอบคุณครับ เริ่มจะหิว
มีเค้กมาให้อีกหิวไปอีก
ลองมานั่งรถมาลำปาง ลำปางไกลกว่าเชียงใหม่ใช่ไหม
ใช่เหนือกว่าเชียงใหม่ค่ะแต่ว่ามันไม่ได้ไกลกว่าขนาดนั้นนะ เฮ้ยเหนือกว่าวะไม่ไม่
จะไปประชุมกีฬาในวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้
ไม่ได้เหนือกว่าไม่ได้เหนือกว่าใต้กว่าใต้กว่าค่ะ
ตอนนี้ยังไปอยู่เหมือนเดิมนะคะในวันที่22พฤศจิกายน
ตามที่เราได้รับข่าวสารมานะคะก็ยังไปอยู่
น่าจะหิวตั้งแต่ท้องร้องบางทีโฟกท้องร้องเพราะว่า ใน กับข้าวในกระเพาะมันกำลังจะย่อยค่ะ
มันเป็นเสียงย่อยอาหารค่ะทุกคน
ใช่มันไม่ได้หิว
เขาเรียกว่าบาวซาว
ไม่ไม้ เขาเรียกว่าซาวโด ไปแล้วนะครับไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวเราก็จะไปแล้วเหมือนกันเพราะออมเริ่มจะคันๆละคันเหงื่อตัวเองแล้วเนี่ย
มองหิวโถ เดี๋ยวกลับไปตีแบดกันดีกว่าตีแบด
อืม เดี๋ยวออมจะไปพิลาทิสกับโฟกอีกรอบนึงแล้วก็ไป ไอซ์บาร์
เล่นกีฬาไหมคะ
ไม่ค่อยค่ะ
เล่นอย่างได้เลือกราคากดราคาบัตรถูกอ๋อห้ามมีราคากดบัตรแบบเล่นกีฬาไม่เล่นกีฬาด้วยเหรอคะ
เพิ่งทราบนะคะเนี่ย
จริงเหรอ เราสามารถบอกได้ไหมว่าเราเล่นกีฬาหรือไม่
คือเขาให้ส่งชื่อค่ะว่าเราอยากจะเล่นกีฬาอะไรแต่ว่าออมไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาลงกีฬาหรือเปล่าแบบคือออมเข้าใจว่ามันมีคนเยอะแล้วเขาน่าจะเฉลี่ยเฉลี่ยกันอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่พี่ลงไปกี่อย่าง
พี่ลง หลายอย่างอ่ะพี่บอกเขาว่าเอาอะไรก็ได้
ว่าแล้วเพราะว่าตอนแรกอ่ะพี่ดูปั๊บโฟกลงเป็นหนึ่ง <laughs> ปอบอกโฟกว่าหนูโฟกลงเพิ่มอีกให้ได้ไหมคะ <laughs> นี่คือหนึ่งของโฟกคือโฟกรู้สึกว่ามันสุดๆแล้ว
เขาน่าจะแบบอย่างเงี้ยค่ะคือกีฬาหนึ่งอย่างใช่ไหมมันน่าจะมีคนที่อยากเล่นแบบหลายคนเขาก็น่าจะไปคัดว่าเออเอาใครมาลงตรงนี้
ก็เลยลงอีกสองตอนนี้เป็นสามโฟกก็รู้สึกว่าโอ้โหเยอะมากเลยนะ
ไม่ได้แปลว่าเราจะได้เล่นนะโฟก
ก็
อืม
เอาถ้าได้หนูเล่นสิ่งนั้นก็จะอาจจะชนะนะ
เออพี่ก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันถ้ามีเราก็คือชนะแน่นอนเลยอะ
โฟกเตะบอลลุย ใช่ทุกคนอาจจะเห็นโฟกแบบไปเล่นอะไรที่แบบไม่แต่วันก่อนพี่แพรรี่บอกไว้เลยว่าไม่เอาคาราบาวนะไม่อายคนอย่าไปทำอะไรแบบนั้นที่งานใหญ่
เราก็เลยจะเป็นยิ่งเหยายิ่งร่อย
เราจะเดี๋ยวจะไปเป็นพีเสดิร์ด
อืม
ใช่แล้วเดี๋ยวพี่ออมจะเป็นวิทไฮเปอร์
นะคะ อืมแน่นอน มองเห็นเธอโยกกายกลางไฟหลากที่โยกดิโยกโยกโยก
ใจแทบขาดตรงนี้
<laughs> ไม่ตรงจังหวะด้วย
ไปไทยบ้านเลยลูก แต่ถ้าออมฟูอยู่คนละสีอะคิดดูดิ
น้องโฟน
แล้วอาจจะ กระจายความเสี่ยงไปคนอื่นเขาบ้าง
หมายถึงกระจายความเก่งพูดไหม
ไม่เน้นเข้าร่วมเน้นเอาตำนาน
พี่ออมเป็นสิวอีกแล้วเหรอออมเป็นสิวบ่อยเหรอคะ ออมก็เพิ่งเป็นสิวเนี่ยแหละนะ
หนูยังไม่เห็นเลยอ่ะไหน ทำไมทุกคนเห็นอ่ะ เอาแบบทุกคนจดจำ คิ้วตรงแอนไม่มีคิ้วแรงแรงแรงมากเลย พี่รักหนูปะเนี่ย เอาเรื่องคิ้วน่ารักมีน้อยใช้สอยอย่างประหยัดนะคะ
เดี๋ยวนี้เขาทาคิ้วสีชมพูนะคะที่วันหลังอันนี้นะคะสังเกตนะคะเขาทาคิ้วสีชมพูมา
เดี๋ยวไหนมาไลฟ์แต่งหน้าให้ดูนะคะ ทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ยอันนี้แต่งหน้าเสร็จแล้วเหรอเพราะทุกคนแต่งหน้าไวมาก <laughs> เป็นคนแต่งหน้าไม่ค่อยมีเทคนิคอะไรค่ะแบบ รู้สึกว่าแต่งแบบอุ๊ยอะไรอ่ะบางทีก็งงเลยเหมือนกัน <laughs> ก็เลยกลัวทุกคนเวลาเห็นพวกแต่งหน้า อย่าให้พวกทำแบบคนเดียวค่ะเหมือนเคยเห็นคลิป vlog ที่พวกทำคนเดียวไหมคะ2 นาที
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ
One day with น้องโฟก2 นาทีนะคะ
นี่กำลังแบบว่ากินข้าวอ่ะ เข้าปากแค่คำเดียวอ่ะโฟกจบไลฟ์แล้วอ่ะเอ้ยไม่ใช่โฟก
พี่หนิงแย่กว่าพี่หนิงบอกว่าเปิดไว้แล้วเดินไปเวฟข้าวข้าวยังไม่ทันจะเวฟเสร็จ เดินกลับมาเอา vlog โฟกจบแล้ว
<laughs>
หนูเขียนคิ้วค่ะ เอ้า ไม่ได้เขียน
เอาใคร ใครก็เขียนคิวเอานัดกันก่อน
ถ้าแต่งหน้าก็เขียนค่ะทุกคน ถ้าเราแต่งหน้า เมื่อก่อนโฟกแต่งหน้าตอนมหาลัย เมื่อก่อนเป็นคนคิ้วเข้มมากเราไม่ชอบ เพราะว่าแบบรู้สึกคิ้วเข้ม แล้วแต่งหน้าแบบไม่เขียนคิ้วแต่งทุกอย่างเลยนะแต่ไม่เขียนคิ้ว แล้วเพื่อนบอกว่าตลก <laughs> หรือบางทีก็ไม่เขียนคิ้วช่วยปัดแป้งออกจากคิ้วหน่อย <laughs> คือมั่นใจเลยไงว่าตัวเองคิ้วเข้ม <laughs> เขียนคิ้วแบบพอสอนนวดจีน เป็นยังไงอะพอสอนนวดจีน พอสอนนวดจีนคืออะไรวะพี่
ไม่รู้เหมือนกันไม่เข้าใจ ลินดาเตียหมู
อ๋อ นักแสดงจีน ได้ เดี๋ยว แต่อาจจะต้องให้พี่ช่างทำนะคะ23เดี๋ยวฟุก request พี่ช่างให้ เราแต่งหน้าแบบจีนไหมพี่ แล้วฟุกจะเป็น
เราก็แต่ง จีนกับทุกทีนะ สร้างหน้าสร้างตาใหม่หมดอะ
ไม่ฟุกจะเป็นจีนอันนี้รอบนี้ฟุกจะเป็นนาจา แต่งหน้าแบบจีน
ไม่ต้องทำก็เหมือนนะ
เดี๋ยวตีวันที่23นะคะ แต่งหน้าแบบดาราจีน นาจา
นี่แต่งหน้าแบบดาราญี่ปุ่นซอนนี่แองเจิล
เออ เดี๋ยวแต่งหน้าแบบเธอสวยเหมือนดาราญี่ปุ่นเลย
ซอนนี่แองเจิล
ใคร โดเรมอน
เธอสวยเหมือนดาราจีนเลย
เธอสวยเหมือนอะไรนะ
นาจา
สวยเหมือน <laughs> เธอสวยเหมือนดาราญี่ปุ่นเลย น้องสาวใจแอน
ใจกบใจกบ
ไอโกะก็สวยอยู่ดีเถอะ ขอบคุณสำหรับพลังบวก ฮัลโหลโฟกออม ห้ามขำค่ะ เดี๋ยวจะเป็น request จริง วันนี้ขอ เพราะว่าเวลาแต่งหน้ากับพี่ชาติใช่ไหมทุกคนเราก็จะแบบหาเล็บไปว่าวันนี้เราอยากเป็นใคร โอเคเดี๋ยวหานาซาไป เดี๋ยวให้พี่ออมเอา ซันนี่เอ็นเจล
เอาหัวผลไม้ตัวไหนเดี๋ยว
ไม่เอาไม่เอาพี่นี่ดีกว่าเป็นมอนชิชิแล้วพี่ก็ทำผมมอนชิชิ
หรือเป็นในตัวตุ๊กตานั้นอะทวิงเกิลอะมันชื่อทวิงเกิลป่ะ ไอที่หัวฟูๆตาเล็กๆอะ ที่หนูบอกเหมือนพี่
อ๋อใช่ทวิงเกิล
ช่วยอยู่ให้ฉันรักนานๆได้ไหมโอ้ยดูดิดูเรามีปาก ล่องหนอยู่นี้ด้วย <laughs> ฟิลเตอร์ที่มันลอยเวอร์อะ
นี่ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์เห็นปะฟิลเตอร์ไม่ลอยอุ๊ยแว่นอย่าลอย
นั่นแม่งจริงๆค่ะลองถอดแว่นให้ดูสิคะ
ไม่เอาค่ะสายตาสั้น
ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปแล้วนะคะว่าต้องไปอาบน้ำแล้วแหละ
พี่ออมน่าจะเริ่มคันค่ะ
ไม่ได้เริ่มเนี่ยคันแอบคันอยู่ข้างล่างกัน ลกคงตาเนี่ย
แล้วพี่ออมไปอาบน้ำเถอะ ไปไป
ทุกคนคะฝากไปฟังรักนานๆของเราด้วยนะคะในแอปแดงนะคะ
ฝากด้วยนะคะ เราสองคนตั้งใจที่จะทำแล้วก็มอบให้ทุกคนมากๆเลยถอดต่างหูด้วยนะคะพี่ออมเขาบอก
ไม่ถอด
ได้ถอดจ้า
ไม่ถอดจ้า
ถอดจ้า
ไม่ถอด
เราต้องถอดต่างหู คู่วันนั้นหายไปหรือยังวางไว้ที่ไหนจำได้
ไม่หายจ้าเฮ้ยหาย บ๊ายบายค่ะ
บาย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 ครับทุกคนจุ๊บจุ๊บ ฝันดีนะ
พันดีค่ะ